แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พระนอนคู่บ้าน วัตถุโบราณคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง ชื่อเมืองนามพระยา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรัษฎา ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่ห้า ถนนเตสารัษฎา ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในลักษณะของการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งสามระดับ และหลักสูตรการเทียบระดับการศึกษา โดยยึดหลักความเสมอภาค เพื่อให้บริการทางการศึกษาแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้พลาดโอกาส ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ในเขตพื้นที่อำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเรียนรู้ เพื่อให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับความรู้และทักษะพื้นฐานที่สอดคล้องกับความสนใจ และความจำเป็นในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งมีกศน.ตำบลทั้งห้าแห่ง เป็นห้องเรียนและหน่วยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเขตพื้นที่ครอบคลุมทั้งห้าตำบล การดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรัษฎา ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนเก้าคน มุ่งมั่นดำเนินงานจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน มุ่งสร้างความรู้ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนสังคม และพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเต็มกำลัง ความสามารถตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน.เพื่อให้คนไทยทุกช่วงวัยได้รับโอกาสทางการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็นและมีสมรรถนะที่สอดรับกับทิศทางการพัฒนาประเทศ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม กศน.อำเภอรัษฎา ได้ดำเนินงานตลอดทั้งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนมีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัลและเกียรติบัตรต่างๆ เช่น รับเกียรติบัตรการประเมินการเลือกการปฏิบัติงาน กศน.ดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทหน่วยงานภาคีเครือข่ายดีเด่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาไพร กศน.ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง รับการประเมินคัดเลือก กศน. ห้าดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง และ กศน.ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง รับการประเมินคัดเลือก กศน. ห้าดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า จากสำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง กศน.อำเภอรัษฎา ขอนำเสนอผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งตามภารกิจงาน สาม ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรัษฎา ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้ที่ขาดโอกาส พลาดโอกาส และด้อยโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้วยบูรณาการอย่างสมดุลระหว่างทักษะการเรียนรู้ ความรู้พื้นฐาน การประกอบอาชีพ ทักษะการดำเนินชีวิต และการพัฒนาสังคม โดยให้ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาคิดเป็น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน โดยแบ่งเป็นภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในรูปแบบการสอน ห้า ออน ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยนำมาบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และมอบหมายงานให้นักศึกษาผ่านระบบออนไลน์ ออนไซต์ และออนแอน มีการส่งเสริมสนับสนุนสื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น นำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ร้อยสิบเอ็ด การเรียนการสอนออนไลน์ และการพบกลุ่ม คณะครูกศน.อำเภอรัษฎา ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักศึกษากศน.ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งห้าตำบล ทั้งผ่าน เฟซบุ๊ก ไลน์ Google Classroom และจัดทำแบบทดสอบออนไลน์ Google Form และจัดกิจกรรมพบกลุ่มให้นักศึกษาที่มีความพร้อมสามารถเข้าร่วมกิจกรรมพบกลุ่มได้ จัดกิจกรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์ การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย มีครูอาสาสมัครรับผิดชอบการรู้หนังสือไทยให้กับผู้ลืมหนังสือ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คณะครูกศน.อำเภอรัษฎา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความพร้อมและมีความสุข เช่น โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา โครงการเสริมสร้างความตระหนักรู้ในสถาบันของชาติ โครงการเสริมสร้างคุณภาพและจริยธรรมนำความรู้สู่พลเมืองที่ดี ร่วมกิจกรรมถวายเทียนพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคี กิจกรรมอบรมภาษาอังกฤษ กิจกรรมค่ายอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ร่วมโครงการประกวดเต้น Cover Dance Contest และการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One โครงการฝึกอบรมเยาวชนป้องกันยาเสพติด เป็นต้น หลักสูตรการสอบเทียบระดับการศึกษา มิติประสบการณ์ มีนักศึกษาที่เข้าร่วมลงทะเบียนเรียนจำนวนสองคน กศน.อำเภอรัษฎา ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้แก่ การประเมินแฟ้มประสบการณ์จากแฟ้มสะสมผลงาน และการสัมมนาศึกษาดูงาน เพื่อเพิ่มทักษะชีวิตแก่นักศึกษา ด้านที่สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนได้แก่ กิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ เป้าหมาย สิบ คน ดำเนินการได้ สิบสอง คน ประกอบด้วยหลักสูตร การทำปุ๋ยไส้เดือน และหลักสูตรผลิตภัณฑ์ร่มจากผ้า รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ เป้าหมาย แปดสิบ คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อย คน ประกอบด้วย หลักสูตรการถักกระเป๋าจากเชือกร่ม การขยายพันธุ์พืช การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ธุรกิจขนมไทย ผลิตภัณฑ์จากเชือกพลาสติก ศิลปะประดิษฐ์จากผ้าไทย การขยายพันธุ์พืช นวดฝ่าเท้า ตัดเย็บกระเป๋าและปลอกหมอน และหลักสูตรผลิตภัณฑ์จากต้นกล้วย รูปแบบกลุ่มสนใจ เป้าหมาย สี่สิบ คน ดำเนินการได้ หกสิบ คน เช่น หลักสูตรการทำข้าวเหนียวกวนใบเตย หลักสูตรการทำน้ำมันเหลืองสมุนไพร หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์จากเชือก หลักสูตรการทำน้ำพริกสมุนไพรเลิศรส หลักสูตรการทำสบู่จากใบตำลึงผสมน้ำผึ้ง หลักสูตรการทำแกงกระชายเพื่อสุขภาพ หลักสูตรการทำเหรียญโปรยทาน หลักสูตรอาหารพื้นบ้าน หลักสูตรการทำขนมยาหนม หลักสูตรสาคูมะพร้าวอ่อน หลักสูตรการทำขนมตาลย้อนยุค หลักสูตรการทำฝาชีแฟนซีจากริบบิ้น และหลักสูตรการทำไก่ย่างทรงเครื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเรียนรู้การตรวจโควิด เอ ที เค ด้วยตนเอง จัดกิจกรรมรู้กฎหมายจราจรขับขี่ปลอดภัย และการออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพ การจัดการศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการเกษตรที่พึ่งพาตนเอง กิจกรรมกินดีอยู่ดีด้วยเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการปลูกพืชกระท่อมสร้างรายได้ในครัวเรือน และกิจกรรมเกษตรพอเพียงลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ด้านที่สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรัษฎา มีห้องสมุดในสังกัดจำนวนหนึ่งแห่ง คือห้องสมุดประชาชนอำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมกัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นศูนย์กลางแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน มีหน้าที่ในการให้บริการความรู้ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ภายในภายนอกห้องสมุด โดยได้รับการสนับสนุนความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่อำเภอรัษฎา เพื่อส่งเสริมกระตุ้นให้ประชาชนทุกช่วงวัยได้เห็นความสำคัญของการอ่าน และการศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กเยาวชน ประชาชนมีนิสัยรักการอ่าน มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็น สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่จำกัดเพศและวัย กิจกรรมที่ดำเนินการจัดให้ได้แก่ กิจกรรมการอ่านและประดิษฐ์ ดี ไอ วาย สายคล้องแมส ส่งเสริมการอ่านกิจกรรมในวันสำคัญ รับเกียรติบัตรออนไลน์ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ เคลื่อนความรู้คู่อาชีพสู่ชุมชน โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับประชาชนทั่วไป ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน กิจกรรมอ่านและประดิษฐ์ ดี ไอ วาย สายคล้องแมส จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหน อ่านที่นั่น เป็นต้น กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ร่วมกับครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนทั่วไปในอำเภอรัษฎา กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ปัจจุบันอำเภอรัษฎามีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน เก้า แห่ง โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับครูกศน ในการส่งเสริมและสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชน นำสื่อและหนังสือให้บริการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนสื่อให้มีความหลากหลาย ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน และจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้จากนี้เพื่อให้การดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจาก
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรัษฎา ได้ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ในทุกด้าน ให้เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัดจัดขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อส่งเสริมให้มีองค์กรมีความพร้อมและมีระบบบริหารจัดการงานที่ดี นำไปสู่ระบบพัฒนาองค์กรให้เข้มแข็ง สามารถพัฒนางานการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โดยจัดกิจกรรมพัฒนาบุคลากรดังนี้ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน และการประเมินวิทยาฐานะของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศนจังหวัดตรัง เข้าร่วมโครงการประชุมอบรม สร้างการรับรู้ยุทธศาสตร์ชาติ นโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน เข้าร่วมโครงการจัดเก็บข้อมูลนักศึกษาพิการ สำนักงานกศนจังหวัดตรัง เข้าร่วมประชุมตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนโยบายการตรวจราชการเฉพาะด้านการเข้าถึงทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส เข้าร่วมการประชุมเปิดตัวศูนย์เรียนรู้ในการต่อต้านการทุจริตในรูปแบบออนไลน์ ตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน ในการจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ กศน.อำเภอรัษฎา มุ่งมั่นส่งเสริมให้ประชาชนอำเภอรัษฎาได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง